ดี๋ยวเราจะไปฉีด Filler ใต้ตากันนะคะ เราจะทำการลดตรงร่องตรงนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยเพื่อให้ถุงใต้ตาเนี่ยดู smooth ขึ้นนะคะ
Restylane นะครับของบริษัท Galderma ของสวีเดน เป็นยี่ห้อแรกของโลกที่ผลิต Filler ขึ้นมา
ไลฟ์สไตล์ของมุกนะคะ จะเป็นคนที่ทำงานอยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องเจอผู้คนอยู่ทุกวันนะคะ มุกก็เลยเลือก Filler เพราะว่าการฉีด Filler เนี่ยเราสามารถแต่งหน้ากลบแล้วก็ไปทำงานต่อได้เลยค่ะ ทำ Filler มาเสร็จแล้วค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าตอนนี้ใต้ตาก็คือตื้นขึ้นมากนะคะ ตอนทำนี่คือไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ ยังนั่งคุยกับคุณหมอเมาส์กันเพลินเลยค่ะ เพราะว่าแบบสบายมากๆ ตอนคุณหมอทำเนี่ยคุณหมอมือเบามาก แล้วคุณหมอเนี่ยละเอียดมาก ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยนะคะ เพราะว่าใต้ตาของมุกเนี่ยมีปัญหาสองข้างไม่เหมือนกันด้วย ตัว Filler ที่ใช้นะคะ ผสมยาชาด้วย จะบอกว่าหน้ามุกนี่คือแบบสบายมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือพร้อมสำหรับการออกไปเที่ยวไปเจอเพื่อนๆต่อได้เลยค่ะ คลินิกนี้มั่นใจได้เลยนะคะ ของ มีอย. 100%ค่ะ